สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel พี่ริวเล่นเกมนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วในเกม The Battle Cat นะครับ หรือว่าแมวป่วนก๊วนหรรษานั่นเอง ก็อย่างที่หลายๆคนได้ติดตาม channel พี่ริวนะครับ คราวที่แล้วเราได้เปิดกาชา ฮัตสึเนะมิกุไปใช่ไหมครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันเปิดได้รอบเดียวใช่ไหมแล้วมันเหลือเศษๆอยู่พี่ริวก็ไปเก็บสะสม cat food มานะครับ ไปสะสม cat food จากด่านเก่าๆที่พี่ริวยังเก็บไม่ได้นะ ก็เก็บมาได้ครบแล้วนะครับ 1,500 พอดีก็มี Uber การันตีด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ตามสัญญาเลยเนาะเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าจะได้ตัวที่เราอยากได้หรือเปล่านะครับ เป้าหมายของเราคือ มิกุ ฮัตสึเนะมิกุนะครับ MM 2020 โตเกียว <laughs> อยากได้เพราะว่าเป็นสาย defense นะครับ พี่ริวอยากได้ defense เพิ่มอีกสักตัวหนึ่งเนาะมาลุ้นกันดีกว่าว่าได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่า Uber Rare ได้แน่ๆแหละหนึ่งตัว แต่ตัวอะไรมาลุ้นกันครับ มาเลยว่าแล้วกดโช โอเค ไปเลยครับ ทำไมใจคอไม่ดีเลยครับ <laughs> ใจคอไม่ดีได้ตัวอะไรครับ Chief Cat ครับ ไม่ใช่ตัวใหม่เป็นตัว rare นะครับ เก็บไว้ก่อนละกัน ยังไม่รู้ความสามารถทำอะไร Talon Cat Talon Cat ตัวนี้น่าจะไม่ได้ใช้นะ เปลี่ยนเป็น MVP ไปก่อน อุ้ย แมวตัดหญ้าครับสู้แบบซอมบี้นะครับ ใช้เลย โจ๊กเข้าไปครับ 40 บวก 5 แล้ว แมวตัวนี้ก็ กึ่งๆนะ เก็บไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวดูอารมณ์เอ้ย ก็ได้นะ ก็โอเคอยู่อะเพราะว่าพี่ริวค่อนข้างแพ้ซอมบี้นะครับ ตอนนี้ก็ ทยอยเก็บด่านซอมบี้อยู่นะครับ ใช่ไหม โรแมนติกแคทใช่ไหม Archer Cat อันนี้เขาโจมตีศัตรู floating เก่งอะแต่ว่าพี่ริวมี Uber Rare หลายตัวแล้วเนาะ ก็เปลี่ยนไปก่อนแล้วกันครับ อุ้ย Uber Super Rare มาแล้วครับ ตัวใหม่นะ เมกุรีเนะลูก้านะครับ ใช้เลยละกันตึ๊ก ก็ ปึ้ง Super Rare ไปครับแมวพุ่งเหานะครับ โอเคไปก่อน อุ้ยแมวตัดหญ้า <laughs> มาหลายตัวเลยมาก็ใช้อ่ะนะ ปึ๊บไปครับ เมลซูชิตอนแรกก็เหมือนจะใช้นะแต่ไปมาไม่ได้ใช้อะครับ แลกไปก่อนแล้วกัน Uber super rare มาอีกตัวครับ ฮัตสึเนะมิกุครับตัวปกติครับโอ้โหได้มา4ตัวไม่ซ้ำกันเลยอะครับ <laughs> อย่างนี้พี่ริวจะอัพยังไงทันครับ หมดครับโอ้ยได้มา2ตัวไม่ได้ตัวที่เราอยากได้อ่ะแต่ได้เพิ่มมาอีก2ตัวเนาะ ก็เท่ากับว่าพี่ริวมี โอ้มีเซตนี้ครบเลยอ่ะ มีมิกุธรรมดาลูก้าแล้วก็ รินแอนเลนแล้วก็ซากุระมิกุนะครับ4ตัวครบเลยอะครับไม่ซ้ำกันแต่ว่าไม่ได้2ตัวใหม่เนาะคิดว่าคงเก็บไม่ทันแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวสงสัยคงต้องไปลุ้นรอบหน้าแล้วแหละ นะครับก็วันนี้ก็ได้ตัวมาเพิ่มอีก2ตัวแต่ว่าไม่ได้ตัวที่เราอยากได้นะ ไหนดูซิเป็นยังไง super rare เราครับมิกุตัวปกตินะครับ ก็ เก่งกับ Red Floating แล้วก็ Angel เนาะ แล้วก็ ลูก้าครับลูก้า เก่งกับ Floating กับ Black นะครับเก่งกับศัตรูประเภทเหาะ บินมากับสีดำ Black เนาะก็โอเคนะก็ Black กับ ก็โอเคอ่ะ ได้หมดละครับน่ารักน่ารักได้หมดนะครับ <laughs> พี่ริวได้หมดถ้าสดชื่นนะครับก็เดี๋ยวพี่ริวก็ไปทยอยอัพเลเวลก่อนนะครับตอนนี้ต้องการ EXP เป็นจำนวนมากนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสเปิดกาชาเซตถัดไปนะครับก็จะมาเปิดให้ทุกคนดูกันอีกเหมือนเดิมนะครับยังไงใครที่ชอบ channel ของพี่ริวเล่นเกมนะครับก็กดไลค์กดแชร์หรือ Subscribe กันเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ